นิทานลาวตำนานดาววัว วัวน้อยกตัญญู นานมาแล้ว แม่วัวท้องแก่ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ ติดทะเลสาบกว้าง ต่อมาแม่วัวก็ได้คลอดลูกวัวตัวน้อยแสนน่ารักในถ้ำแห่งหนึ่ง แม่วัวเฝ้าทนุถนอม เลี้ยงดูลูกน้อยด้วยความรัก คอยดูแลระวังภัยให้ลูกอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง ขณะที่แม่วัวออกจากถ้ำไปเล็มหญ้าที่ชายป่า ทันใดนั้นเอง เสือโคร่งตัวใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้น แม่วัวตกใจสุดขีด นึกห่วงลูกขึ้นมาทันใด จึงกล่าววิงวอนว่า ข้าขอกลับไปให้นมลูกข้าที่รออยู่ด้วยความหิวโหยก่อนเถิด แล้วข้าจะกลับมาให้ท่านกินแต่โดยดี เสือโคร่งก็ตอบว่า
แต่เจ้าต้องสัญญาว่าพรุ่งนี้ต้องรีบกลับมาให้ข้ากินนะ <laughs> ไม่อย่างนั้นข้าจะจับเจ้ากินทั้งแม่ทั้งลูกทีเดียวเชียว <laughs> เอาละไปได้
แม่วัวก็รับปากให้สัญญา แล้วฉันจะกลับมาให้กินนะจ๊ะ แม่วัวกลับไปที่ถ้ำกอดลูกน้ำตาลินไหล บอกกับลูกว่า มาเถิดลูกรัก แก้วตาดวงใจของแม่ มากินนมเสียให้อิ่มหนำ พรุ่งนี้แม่ต้องจากเจ้าไปแล้ว เจ้าจะต้องเผชิญในป่าใหญ่แต่เพียงลำพัง ไม่มีแม่เคียงข้างเจ้าอีกต่อไปแล้ว